ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องนนทิยา พารวยมื้อนี้แอดมินก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะก็มาตามต่อคุณยายฝันแม่นงวดที่แล้วกับว่าเขานะคะก็เลยมาถามมันอีกว่างวดนี้เพิ่นฝันไป ก็มา คุยกับคุณยายนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายเป็นไดงวดนี้ฝันไป
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่บ่เมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ละฝันว่าได้อุ้มลูกน้อย
ลูกไผ
เจ้าว่าลูกผู้ใด
ติ
อุ้มเด็กน้อยกอดใส่เอือกเอาอองใส่หนักเอือกเลยแม่
ยายได้เลขบ่
เลขก็บ่ได้ก็หังตีว่า14เอาโลด
ติแต่เก่าขันมันคุยจังหนึงเขาเจ้าได้เลขดิเขียนเลขไว้ก็ฝันว่าได้ลูกฝันว่าได้เลขน้อยเลขมันจะเข้าประมาณนี้ไหมที่ว่ายายบ่ได้เขียนเลขไว้เลยมันบ่
อ๋อ บ่ได้เขียน
อุ้มเด็กน้อยแดงๆน่ะบ่เด็กน้อยเกิดใหม่ๆติยาย
อุ้ม เด็กน้อยกับบ่ใหญ่อกกับบ่น้อยปานใดกับบ่ใหญ่ปานใดพ่อปานกลางพ่องามๆพ่อปานกลางนี่หอบใส่เอือกอองใส่เอือก
ยายตีเป็น
ก็เลยตีว่า14บ่ว่าเด็กน้อยก็น้ำหนึ่งเข้ากับ4แล้วเรียกว่าจังซี่
ปกติยายเคยฝันแบบนี้บ่
ฝันเรื่อยอยู่
มันออกบ่คะเนี่ย14
จักแล้ว ฝันเรื่อยอยู่
อ๋อฝันเรื่อยอยู่บ่เคยฝันว่าอุ้มเด็กน้อยจังซี่แหม
อุ้มเด็กน้อย
ก็เป็นแค่แนวทางเนาะแต่ว่ายายตี14 1441 ประมาณนี้แม่นบ่
1 4 1 4เขาก็ไล่ไปจังซั่นเนาะ
ยายก็เลยอยากมาแบ่งปันเนาะหามันออกเนาะ
เนี่ย แนวมันบ่มีหักเนาะเขาก็บอกเขาก็ให้
แนวบ่มีหากก็เลยเว้าให้ฟังเพื่อมันออกเนาะ
บอกให้ฟัง ข้ามันออก
คันมันออกแล้วจังมาเว้ามันก็สิว่าแก้โตเนาะ
ก็แม่น
ก็เลยเว้าให้ฟัง
บอกให้ฟัง
ว่าเอองวดนี้ฝันจังซี่ล่ะ เด็กน้อยนี่อยู่บ้านเลขที่ใด
จักแล้วไผสิรู้จักเนาะ
โอ้บ่ได้อยู่บ้านเลขที่บ่
บ่ได้อยู่บ้านเลขที่
เขาเจ้ามาให้อุ้ม
ไม่อุ้มเขาก็อุ้มโลดล่ะเนาะ เขาก็อุ้มเอาโลดแล้วเนาะเขาบ่จักว่าบ้านเลขที่ใดแล้วเด็กน้อยเนาะเขาอุ้มโลดล่ะเนาะ
แต่ยายตีเป็น14 1441
1 4 4 1นั่น
ร้านก็ว่ามันยายได้เลขเขียนเลขไว้แล้ว ก็ตามที่ไผมันเนาะลางคนก็เพิ่นเขียนเลขไว้แล้วเพิ่นฝันว่าได้เด็กน้อยก็เลขกับเขาจังซี่นะ บางทีก็บ่ได้เลขฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยก็ตีเป็นเลขเนาะ บ่ได้เป็นโตงวดนี้
บ่ได้เป็นตัวบ่ได้เป็นหยัง
งวดว่าหันก็บ่เข้าเนาะก็เลยมาตามเบิ่งหายายฝันเนาะก็สิมีงวดเข้างวดบ่ล่ะเนาะเลขเนาะ
มันก็บ่เข้า แม่บ่มีหักเนาะ
แนวมันบ่ฮู้จักว่าเลขสิออกตัวใดเนาะยายเนาะ
แม่บ่มีหักก็จังมันสิไปจังไดล่ะอีหล่าเอ้ย
ก็เลยมาถามมาตามซื่อๆว่ายายฝันบ่จังซี่ หากเป็นคือผู้อื่นเขาเจ้าฝันซุงวดนั่นนะ ก็เลยมาเล่นนำ
ก็สิเท่านั้นตัวเนาะ
ฝันจำนั้นมันบ่
ได้ซ้ำนั้นเนาะฝันซ้ำนั้นเนาะ
ก็ฟังหันว่าฝันอีหยังก็
ว่าฝันว่าหอ
หอไปไสบัดนี้
ขึ้นฟ้าพุ่นแล้วหอไปพุ่น
ติ
หอไปก็เลยพระท่านได้มันพวกเขาสิไล่น้ำเฮาพวกเขาสิจับเฮามันจับเฮาพระท่านเฮาหอ
อืม ตามตำราเขาเจ้าว่าฝันว่าได้หอนี่มีโชคเด้ยาย
อืม
ตอนนั้นงวดนั้นหลานฝันว่าได้หอถือเลขบักหลายเลย
อืม
ถือ งวดนั้นถือหลายอยู่ก็บ่ถึงแสนแต่ว่าหลายหมื่นอยู่ฝันว่าได้หอแบบนี้ล่ะฝันว่าได้หอหอไปเรื่อยๆ
อืม อืม หอปัจจุบันบ่เห็นสวนเห็นเมียนเฮาพุ่นที่นี่
อืม
พญานาว่าเฒ่า
ถือว่าฝันดีอยู่นะเนาะฝันว่าได้หอเนาะ
ตี 4แล้วตี4แล้วลุกๆก็เลยลุกเลยนะ
อืม
แล้วหนูเมียขึ้นก็เลยว่าป้าที่เฒ่าเพิ่นมาหอกับหอนี่จังซั่น
เออ
เอียนั่นนำแต่ว่าบ่เห็นสวนเห็นเมียนได้เลย
เขาเจ้านำเฮ็ดหยัง
นำเอาเฮานี่แหละ มันบ่เห็นสวนเฮามันก็เศร้าเลยตัวบัด
อืมยายหอไปเรื่อย
อืม
อืม
หอไปมันก็เป็นจังซั่น
ฝันซ้ำนี่แม่นบ่ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยแล้วก็ได้หอ
อืม อืม อืม
ตอนหออุ้มเด็กน้อยไปนำบ่
บ่บ่อุ้ม
บ่อุ้ม
บ่อุ้ม
อุ้มเด็กน้อยอุ้มอยู่ข้างล่างอยู่เทิงๆ
อุ้มเล็ก อยู่ข้างล่างอยู่ทางใต้เฮาพี่ บัดหอไปแต่ยายผู้เดียว
บัดหอหอขึ้นเทิงๆ
อืม
บัดอุ้มเด็กน้อยอุ้มอยู่ทางล่าง
อืม
เอาว่ามัน14ล่างน่ะติมันยาย
จักแล้ว ไปตัวใดล่ะเนาะ
<laughs> แนวของว่ามีหักเนาะ
บ่มีหา
ร้านก็เว้าซื่อๆดอก อุ้มเด็กน้อยอยู่ทางล่างบัดยามหอบัดบ่เอาเด็กน้อยขึ้นไปนำบัดหอแต่ไปผู้เดียวอันบ่อ๋อ
ไปผู้เดียวอืมไปผู้เดียว
ก็เป็นแค่แนวทางนะคะยายแล้วก็เว้าให้ฟังซ้ำนี่แหละค่ะว่าฝันว่าได้หอ
อืม
แล้วก็ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
อืม
อุ้มเด็กน้อย แต่ว่ายามหอหอไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
ตาม ตำราเขาเจ้าก็ เพิ่นว่าหอก็มีโชคเนาะ
อืม
ก็เป็นแค่แนวทางนะคะยายแล้วก็ว่าแล้วก็ย้ำแต่ว่า
เราเฮาบ่จักเนาะ
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยยายก็ย้ำว่า
อุ้มเล็กน้อย
เคยฝันจังซี่ก็ตีใส่
อืมเฮาก็ตีใส่1441ว่าส่ำนี้โลด
ว่าซ้ำนี่เนาะ 1441เป็นแค่แนวทางนะคะก็
อืม อืม
พ่อแม่พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งค่ะ มักหรือชอบก็ค่อยลงทุน แต่บ่มักบ่ชอบก็ผ่าน ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เขามา ชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดี ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยกันทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า